ส่งลงทางเกิดแล้วไปแล้วนะ อย่าลืมเด้อกันตาเสียมน้อยไม่ก้นไม่แฉะปากนอนแดงมันอยู่เดิน
แล้วหลังว่ายังไงคะ
งัดทางงัดทางงัดงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดงัดเอางัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดรอบนี้ขอเสียงคุณพ่อพิธีกรหน่อย โอ้ย ย้อนว่าหากเจ้าแห่งเสียงแสดงอาจารย์ได้ดีใหญ่เชิญไปหาน้องไม่ก็บ่ได้ไกลได้แยกกันจะบ่มีภัยพอถ้าบ่รอแต่หาการหากจะบ่มีหาไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เดือดคำแพงยาวเลยหนึ่งสองสาม เอามือจับ เอางัดทางงัดงัดงัด
โอ้โหโอ้โหสั่นสู้
งัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทาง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 งัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัด
วันนี้พี่เตอร์ก็มารีวิวชุดคร่าวๆแล้วกันนะชุดนี้เป็น แยกสามทางแล้วกันนะครับเป็นเบสสิบแปดนิ้วสี่ใบนะครับก็เป็นกระแทกข้างนะครับโฟเมก้าตัวเต็มของเรานะก็ชุดนี้คือขายดีมากนะครับผมสำหรับกระแทกข้างครับงานเครื่องไฟงาน หนังภาพยนตร์นะครับผมก็มาด้วยตู้เสียงกลางนะครับอันนี้ใครจะเอา horn ก็ได้เอากลางก็ได้หรือจะเอากลางแหลมก็ได้นะลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกรูปแบบนะครับสำหรับร้านเรานะเราก็จะมาทำแนวทางให้คร่าวๆถ้าชอบแบบนี้ก็จัดแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ลูกค้าก็จัดมานะครับเอาเบสสี่นะครับเอากลางตู้ละสองดอกสองนะแล้วเอาแหลมข้างละสี่นะก็จะเป็นแปดเลยแหลมนะก็จะเยอะกว่าหน่อยก็ลูกค้าชอบแหลมก็จะเป็นตู้โฟเมก้านะกลางจะเป็นสิบห้านิ้วโครงปั๊มนะกลางนะเป็นตัวเริ่มต้นแต่สิบแปดนิ้วนี่จะเป็นตัวโครงหล่อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมก็จะแยกเป็นเบสนะครับเป็นกลางเป็นแหลมก็จะเป็น channel อย่างตู้เบสเนี่ยใช้ power สองพันสี่ร้อย วัตต์ขับนะครับก็จะเป็น full bridge นะครับก็กลับข้างละสองอ่ะเดี๋ยวยนจะได้ชัดๆหน่อยนะครับผมก็ จะเป็นข้างละสองเบสสิบแปดนิ้วตัวนี้เป็น สองพัน วัตต์ full bridge นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย สองตัวนะครับก็จะขับกลางข้างละสองดอกนะครับ แล้วก็ขับแหลมข้างละสี่ตัวแล้วก็จะเป็น pre cross แยกสามทางตรงนี้ก็พร้อมใช้ไม้ได้แล้วอันนี้ก็คือเป็นในชุดที่พร้อมเปิดในเริ่มต้นที่ลูกค้าแบบ อ่าอยากจัดเบสสี่กลางสี่แหลมสี่ก็ได้นะแต่นี่เอาแหลมแปดไปเลยนะชุดนี้ก็คร่าวๆอยู่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน ก็จะได้ตู้โฟเมก้าตัวเต็มไปเลยนะครับหรือใครจะซื้อแยกผมก็ขายนะครับตู้เบสเนี่ยครับตู้เปล่าคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทนะใบละ ห้าพัน นะฮะดอกอีก สามพัน นะฮะดอกโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็จะเป็นใบละ แปดพัน นะสำหรับตู้เบสนะครับคู่หนึ่งก็อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับสำหรับตู้เบสอ่ะตู้กลางตู้กลางตู้เปล่า สามพันห้าร้อย ใส่ดอกดอกละพันอีกสองดอกก็เป็น สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับผมส่วนตู้แหลมนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แหลมอีก สองพัน ก็จกอยู่ สามพันเจ็ดร้อย นะเราสามารถซื้อแยกนะครับสั่งแยกได้ทุกอย่างก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยก็จะเป็นระบบเสียง Storm Sound System ทั้งระบบนะฮะ ตู้ Storm นะครับ ดอกข้างในก็จะเป็น Storm นะตีโลโก้ Storm นะเสียงกลางก็ตีโลโก้ Storm นะครับผม power นะครับก็จะเป็น สาม ตัว Storm หมดเลยแล้วก็ pre-cross ใครจะเพิ่มไมค์เพิ่ม mix นะครับเพิ่ม อี คิว นะครับเพิ่มปลั๊กไฟเพิ่ม rack อันนี้แล้วแต่งบลูกค้าเลยนะครับอันนี้ผมให้ดูว่า สามหมื่นห้าพัน ลูกค้าก็จะได้ไปแบบนี้แล้วนะครับนี่ครับ เพจโลโก้ก็จะชัดเจนนะครับเป็น Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะเราเก็บรายละเอียดทุกแบบนะครับผมแล้วก็นี่ ตู้เพจตู้กลางนะครับเหมือนกันหมดนะครับเพจหลังนะครับเป็น Speakon นะสาย วี ซี ที นะครับ อย่างชัดเจนสีคุณลูกค้าเลือกได้นะครับอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีส้มผมทำให้ได้หมดนะแล้วแต่งบลูกค้าตอนนี้ลูกค้าก็มาวางดูว่าอยากได้อะไรอยากได้สี่ทางก็เพิ่ม horn เข้าไป horn เอส เอ horn Storm เรามีสต็อกแบบ แน่นๆเลยนะครับผมอยากได้แบบไหนก็จัดได้นะครับอยากได้เบสสี่เบสหกเบสสองนะครับเบสสองกลางสองก็ก็จัดหมดนะครับทุกชุดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุดนี้ก็ไม่อะไรมากเลยนะครับก็รีวิวให้ชมนะครับสั้นๆว่า แปดหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณพี่ก็จะได้เบสละสี่ใบกลางสี่ใบแล้วและแหลมอะแปดตัวแล้ว หรือใครอยากจะ งบน้อยกว่านี้เราก็ลด power ลงไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้ได้หรือว่าใครมีงบแสนหนึ่ง อ่าอยากจะเพิ่ม horn แต่เพิ่ม horn แสนหนึ่งไม่น่าพอนะ <laughs> น่าจะแสนกว่านะครับผมก็ลองคำนวณแล้วกันว่าเอาเป็นแนวทางว่าอยากได้เบสกี่ใบก่อนบางคนอยากได้เบสแปดกลางสี่ horn สี่แหลมสิบสองอะไรเงี้ยผมจัดให้ได้หมดนะครับผมก็สำหรับท่านที่อยากมีเครื่องไฟเป็นของตัวเองมีหนังภาพยนตร์เป็นของตัวเองมีเครื่องเสียงเป็นของตัวเองนะฮะก็ จุ๊บอินเตอร์นะครับจัด มาตรฐานมาเป็นร้อยๆชุดแล้วแล้วก็ระบบเสียง Storm เนี่ยนะครับ ชุดเครื่องปรุงนะครับ power นะครับทุกอย่างนะผมรับประกันตลอดชีพนะครับผมเนี่ย power ไหม้ power พังนะผมซ่อมไม่ฟรี Storm นะครับแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ร้านจุ๊บอินเตอร์ส่วนตู้ลำโพงนะครับจะไม่ค่อยได้มีการรับประกันเพราะว่าดอกลำโพงอ่ะมันเป็นของที่เสียหายได้ง่ายนะครับผมถ้าลูกค้าเปิดไม่ ไม่บรรยะบรรยังก็พังหมดนะพอพังเรารับประกันให้ลูกค้าไม่ได้นะครับดอกลำโพงก็เหมือนรถยนต์ก็เหมือนยางรถยนต์นะครับเรารับประกันถึงยางรถยนต์ไม่ได้นะแต่เครื่องยนต์คือตัวนี้เราสามารถรับประกันได้เพราะเรามั่นใจในอะไรในเกรดที่เราผลิตออกมานะผมก็ power สองพันสี่ร้อย ก็ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับขับ full bridge นะครับขับเบรกครั้งละสองอิ่มๆนะครับ พันสอง ก็อยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ พันหกร้อย ก็อยู่ เก้าพันห้าร้อย นะ pre-cross ตัวนี้นะครับ สามทางนะครับ สามารถใช้ไมค์พูดได้เลยสำหรับงานพิธีกรต่างๆนะครับผมตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะผมก็ประมาณนี้อันนี้ราคาแยกนะแยกแยกรวมรวมกันไปแล้วนะครับ ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน เกือบ เก้าหมื่น นะครับแต่ผมเอามาขายแค่ แปดหมื่นห้าพัน เวลาลูกค้ายกชุดนะไหนจะค่าสายลำโพงค่าอะไรอีกนะผมก็ประมาณนี้ยกชุดเราก็จัดให้มันได้หลบเนี่ยเมื่อกี้ผมคิดยอดคร่าวๆว่า แปดหมื่นแปดพัน ยังไม่รวมสายลำโพงอีก สามสี่ พันนะครับก็จะตกประมาณ เก้าหมื่น นะครับแต่ผมพอมาจัดชุดผมคิดลูกค้า แปดหมื่นห้าพัน นะครับผมประมาณนี้แต่ลูกค้า เพิ่มตู้เพิ่มกลางเพิ่มแหลมอะไรเราก็มาคำนวณกันอีกทีนะครับผมประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ฟังไม่ทันก็โทรตามเบอร์ด้านล่างนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะอยากได้แบบไหนนะ จุ๊บอินเตอร์เราจัดให้นะทักเพจได้ทักไลน์ได้นะครับผมอ่ะเราลองฟังเพลงนะครับผม
คนบุรีขอเสียงหน่อยเร็ว ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชรต้องมาโศกาน้ำตาเล็นึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไม่มั่ง อย่าไปหลงเพลินกับเงินทองที่ ว่าพี่จนจะจนเองแล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชอบจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเชื่อ มันสะใจ ไม่น้อง กลับมาเสียเถิดคนนี้ มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอม
ก็ประมาณนี้เลยนะครับอยากได้แบบไหนก็ติดต่อเข้ามานะครับจัดให้ได้หมดจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันคร่าวๆนะลูกค้า นะครับสินค้าเราจะส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ได้ขายอยู่แค่ภาคกลางนะจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ จัดส่งให้ลูกค้าได้ทุก ทั่วภูมิภาคนะครับผมแล้วแต่เราคุยกันจะมารับเองจะให้ไปส่งนะครับผมประมาณนี้เลยฝากไว้ด้วยละกันวันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ